ตั๊กกะเพราถาดยักษ์ เซ็นทรัลชลบุรี ศูนย์อาหารชั้นบนค่ะ มาถึงก็สั่งอาหารที่มุมนี้เลยนะคะ เขียนรายการอาหารเสร็จ พี่เขาก็จะทำให้ค่ะ อ้อยสั่งเป็นข้าวไข่เยี่ยวม้ากะเพราถาดค่ะ อยู่ชั้นบนแผนกศูนย์อาหารเซ็นทรัลชลบุรีค่ะ เอาของพี่เหรอ โอ้ยได้เร็วจัง ขอบคุณ